ธรรมดาครับอย่างที่คุณออสกับคุณเอกแจ้งไว้เลยครับว่าแชมป์112 ปอนด์ราชดำเนินครับ แล้วก็หัวหน้าคณะผู้จัดการกับคุณบอลมหาชัยครับมีอาจารย์ปู่บุญล้อมมหาชัยให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยววังพรมครับนักชกในดวงใจก็ซุปตาเลยครับยอดมวยเมืองสกลน้องโอไก่ย่าง5ดาว90 ครั้งครับชนะ70แพ้15แล้วก็เสมอ5ครั้งครับ นี่ครับกำลังไล่ลำไหว้ครูกันอยู่เลยครับคู่เอกของเราเดี๋ยวต้องดูครับ อย่างที่ข้อมูลคุณออสคุณเอกแจ้งไว้ดอกไม้ป่าเคยเฉือนชนะมานะครับเคย กระต่ายขอบคุณ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับและวันนี้ครับเรียนแจ้งเลยครับรางวัลจากคาทัศน์นี่เหมือนเดิมนะครับสำหรับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับคาทัศน์จะมอบให้ 3,000 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายใน3ยกคาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ได้ไปต่อและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับขออนุญาตแนะนำนะครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ก็ต้องที่คาทัศน์จัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศน์รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี 081-555-3555 ขอขอบพระคุณคาทัศน์ครับ
เอาละครับซ้ายกับซ้ายอุบลกับอุบลครับ คนบ้านเดียวกัน น้ำเงินนี่เก๋าแน่ครับ ส่วนมุมแดงก็ ฝีมือดีรวดเร็วแล้วก็คมครับอาวุธของเขาครับ หมัดศอกนี่มักจะเปลี่ยนเกมเสมอครับ ขวาครับ ทักทายช่วงล่างรุ่นพี่ครับ ดอกไม้ป่า ยกแรกแล้วครับก็แหมของเคยๆกันก็จริงแต่ว่าก็ต้องจับจังหวะกันหน่อยครับ ภาคที่2นะครับ ครั้งแรกนี่ ดอกไม้ป่าเคยชนะมาช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับ
วันนั้นก็ชกใน รอบตัดเชือกนะครับ4คนสุดท้ายครับการแข่งขันมวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทย ดอกไม้ป่าก็เป็นฝ่าย เฉือนชนะไว้นะครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางชี้ขาดด้านบนครับ ให้คะแนน3ท่านมีธงชัยกิจดำรงวินิตกุลนรินทร์ผ่องอิรันแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศ ทรงเดียวกันเลยครับกาดมวยเหมือนกันเลยครับถนัดซ้ายโดยกำเนิดเลยนะครับ แล้วก็บ้านเดียวกันด้วยครับอุบลราชธานี แดงเกิดช้ากว่าหน่อยหนึ่งครับ นักสู้จากม่วง30ครับ ส่วนน้ำเงินนี่น้ำขุ่น ไม่รู้ว่าถ้าไปจากกรุงเทพนี่จะถึงอำเภอไหนก่อนนะครับ เหลืออีก30วิโดยประมาณครับยกแรก
นี่ครับ ซ้ายเมืองดอกบัวด้วยกันทั้งคู่ครับ นักชกจากอุบลราชธานีนี่ มวยซ้ายเยอะเลยนะครับ ดาวดังก็ทั้งเจ้าเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ หรือแม้กระทั่งเพชรดำนะครับเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่หรือว่าไก่ย่าง5ดาวโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ กำปั้นทักทายรุ่นพี่ไปก่อนเลยครับดอกไม้ป่าสันติอุบล แต่ว่าดูครับ ดีกรีอย่างที่เรียนไว้ครับแชมป์ชนแชมป์ครับคู่นี้หมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ แอนตาซินนี่จะมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทและนักชกที่เกิดแผลแตกครับก็จะได้รับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลจากทางแอนตาซินนี่เข็มละ500 บาทด้วยกันกำลังขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับ พร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับเหล่านี้ต้องขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงต้องขอบพระคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เตะซ้ายไปครับ ดอกไม้ป่า ก็ยังดูระวังตัวกันเป็นพิเศษทั้งคู่ครับ ซ้ายเตะเจาะล่างครับ แวววาวก็ยังไม่เร่งที่จะออกครับดอกไม้ป่าก็พยายามขยับพยายามออกครับ ซ้ายเตะไปครับคืนไม่คืนครับแม่ จะเข้าไปคืนครับเจอหมัดขวา น้องสกัดทำลายจังหวะเอาไว้ครับ
คู่นี้เป็นมวยที่ เคลื่อนไหวได้รวดเร็วทั้งคู่เลยนะครับ โดยเฉพาะอาวุธแข้งซ้ายนี่ครับซ้ายมาก็ซ้ายคืนเลยครับ ภาคที่2ครับไฟแรกซัดกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ในมวยรอบนะครับ มวยรอบเพชรยินดีสร้างอนาคตไทยครับในศึกมวยมันสนั่นเมือง ดอกไม้ป่าเฉือนชนะไว้ ดีกรีไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับดอกไม้ป่า สันติอุบลนี่ก็แชมเปี้ยนมวยรอบครับอย่างที่ผมได้เรียนไป นัดชิงชนะยอดกล้าพอวิเศษยิมครับเตะล่างซ้ายครับส่วนแวววาวนี่อดีตแชมป์ราชดำเนินรุ่น112นะครับ ผลงานหลังๆยอดเยี่ยมครับ ก็ได้จากการชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างชนะแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับ แล้วก็ไปป้องกันที่ประเทศญี่ปุ่นแพ้นาดากะแบบว่าเขาบอกว่าแหม5ยกนี่ออกไหนก็ได้นะครับ
ครับ นี่ครับ ก็นี่ครับพิสูจน์ให้เห็นครับว่าแชมป์เส้นสำคัญเส้นใหญ่ของเวทีมวยราชดำเนินครับ เรียกว่าโกอินเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นไปประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือว่าเดินทางไปชกมาต่างประเทศนี่บ่อยนักต่อนักแหละครับเดี๋ยวต้องดูครับ นี่ วันนี้เดินเปิดเกมเข้าไปก่อนเลยครับเจ้าดอกไม้ป่าแต่ว่าแวววาวครับแข้งซ้ายรออยู่เลยครับรุ่นน้องเข้ามาอย่าหลวมนะหลวมนี่แวววาวรอดักอยู่ครับ
เตะซ้ายพยายามจิ้มหมัดคืนครับเตะซ้ายครับลูกคืนของแวววาว จงไปปลายนะครับยกที่2ครับ ขยับแล้วนี่ครับโอ้หนักๆมาก็นี่ครับซ้ายหัวหนักๆคืนเหมือนกันครับ ดอกไม้ป่า หมดยกที่2นะครับ
โทรไปที่0860ตอง2ตอง8วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
เดินขยับครับ กดดันเข้ามาครับดอกไม้ป่าเจอหมัดขวาเตะซ้ายเจาะล่างอ๋อพยายามหมัดขึ้นเหมือนกันครับ ทีมงานพี่อ้วนปาจีนสั่งบอกใกล้ๆแล้วนะครับดอกไม้ป่าครับ ยืนซดกันยืนซัดกันครับถีบไว้ก่อนครับแวววาว ดอกไม้ป่าขยับเจอแข้งซ้ายมาเตะแล้วถีบครับกินป่าโอ้หลุดแล้วเจอหมัดเลยครับ ใบหน้าแล้วก็จิ้มลำตัวมาครับหมัดของแวววาว
หลุดหลวมไม่ได้นะครับเพราะว่าแวววาววอกลิ่นปทุมนี่มาจอมเก่าเอ้าโดนซ้ายครับ โดนซ้ายทำท่าศีรษะสั่นไปเหมือนกันครับ ทั้งคู่นี้เป็นคู่ปรับเก่าแพรวพราวเพชรพราวฟ้าด้วยกันนะครับ แดงนี่แพ้น็อกแพรวพราวครับ ส่วนน้ำเงินนี่ชนะแพรวพราว แต่ว่าหมัดมวยครับไม่แน่ครับไม่แน่อาจจะเป็นงูกินหางโอ้โหหมัดไม่แกเหวี่ยงแรงเลยครับดอกไม้ป่า
โอ้โอ้โอ้นี่ครับยกนี้ยังได้ลุ้นอยู่นะครับกับรางวัลจากคาทัศน์ละครับสำหรับผู้แพ้ภายใน3ยกนะครับที่จะเป็นรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้คาทัศน์มีมอบให้ 3,000 บาทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายใน3ยกคาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ได้ไปต่อต้องขอขอบคุณครับมาอย่างโอ้ มาท่านผู้ชมคลางฮือเลยครับแต่ว่าไม่โดนนะครับไม่โดนครับหลบทันครับ
หมัดครับ หมัดของดอกไม้ป่าครับขยับเข้าไปครับ แวววาวก็ถีบไว้ก่อนครับเจ้ามาเสียบแม่ดอกไม้ป่ามีหมัดสวนครับเตะซ้ายไปครับดอกไม้ป่า แวววาวพยายามถีบพยายามรอดักจังหวะครับซ้ายเตะจ่อล่างมาครับดอกไม้ป่าครับ แวววาวว่ายังไงครับจะออกมาเสียหลักเอาเจอแข้งขวาครับ
แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเกมที่ แลกกันแบบปลายเท้าชนปลายเท้าครับแต่ว่าตื่นเต้นนะครับ ทั้งคู่อาวุธคมนะครับ หลุดนิดเดียวนี่อาจจะหลับเลยครับหมัดซ้ายดอกไม้ป่าจิ้มท้องด้วยครับ แวววาวก็เอาขึ้นคอได้ไหมขึ้นคอได้ไหมมัดแล้วมัดแล้วเด้งไหมเด้งไหมมาตีได้ทีหนึ่งก่อนจากครับ
อาจารย์ไพฑูรย์บอกมากลางเวทีกลางเวทีครับตอนนี้อยู่หน้าบ้านแวววาวดอกไม้ป่าลากซ้ายเข้าไปเจาะล่าง ดูครับซ้ายคืนไปแวววาวแล้วก็โอ้โหตัดลำตัวด้วยขวา ดูครับอาวุธนี่ใกล้เคียงคล้ายๆกันเลยครับหนักแรงคมด้วยกันทั้งคู่ ไปยก3แล้วครับหมดยก หางอย่างละ 30,000 บาทสนับสนุนโดย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลแล้วก็บริหารงานอยู่ครับขอขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
มายกนี้ครับยกที่4เลือกออกกันเน้นๆครับ เตะซ้ายไปครับพยายามตัดล่างแวววาวเตะซ้ายดอกไม้ป่า แวววาวขวางหน้าครับดอกไม้ป่าครับเนี่ยพยายามยกขึ้นไปก่อนเลยครับแล้วก็ขวางเอาไว้ครับ
ว่ากันว่ายกนี้เป็นยกที่แวววาวเก่งเป็นพิเศษครับอ้าวโดนซ้ายไปก่อนเลยครับอ้าวซ้ายคืนมาเกี่ยวขึ้นมา ซ้ายไฟแลบทั้งคู่เลยครับยกนี้ใครจะทำผลงานได้ดี3ยกนี้คู่ขี้เหลือเกินครับอ้าวต่อยท้องโอ้ยโดนบวกหมัดเหมือนกันครับ
โอ้โอ้โอ้นี่ครับแม่เดือดเดือดเดือดยกสี่โอ้โหดูครับอาจารย์ไพฑูรย์บอกมันติดมุมติดมุมออกมาก่อนกลางเวทีก่อนนี่ครับดอกไม้ป่าซ้ายบายแวววาวขยับเดินมาตอนนี้ยกนี้นี่มาไม่รับแล้วครับแวววาวจิ้มแล้วก็เสียบเข่าเข้าไปโอ้โหแต่ดอกไม้ป่าดูครับ ในตั้งแขนสู้กันอยู่ยัดเข้าไปแวววาวดอกไม้ป่าดอกไม้ป่าเข็นเข็น ทำอะไรกันไม่ได้ครับอาจารย์ไพฑูรย์แกะแยกมาก่อน
เตะซ้ายไป เตะซ้ายอีกทีหนึ่งแวววาวคืนไม่คืนครับเจอขวามาโต้คืนด้วยขวาครับเตะซ้ายจับได้ แหมดึงออกมาได้ครับจังหวะโดนจับเอาซ้ายโต้คืนด้วยซ้ายครับเตะซ้ายมาแวววาวโต้คืนด้วยแข้งครับโอ้โหตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรแบบเนี้ย
เป็นยังไงครับคู่เอกเป็นยังไงครับอุบลดาร์บี้แมตช์ครับอ้าวสามมันหลุดมาโดนขวางไว้ตีได้ไหมใกล้เชือกเด้งซ้ายไปครับขวางขวางขวางมากรรมการไพฑูรย์กบกลางก็ลากมากลางเวทีมาดวลซ้ายกันอีกครั้งครับ
นี่ครับ สาดอาวุธกันกลางเวทีเลยครับดอกไม้ป่าขยับขยับเดี๋ยวดูซ้ายไหนซ้ายไหนถึงก่อนซ้ายติดบังมาซ้ายติดอีกเหมือนกัน ซ้ายไป มายังไม่ โอ้ยหลุดปึ๊บบวกหมัดแต่ว่าดูครับแม่มันยังเฉียวไปหน่อยเฉียวไปหน่อยนึง ซ้ายซ้าย ซ้ายไหนถึงก่อนซ้ายดอกไม้ป่าติดบางอ้าวนี่ครับแวววาวขยับโอ้ยดูครับแม่ดึงหลบแล้วสวนมาด้วยหมัดครับ
เอาดูกันครับ ใครจะแม่นกว่ากันใครจะละเอียดกว่ากันครับเตะซ้ายเข้าไป ขยับเข้าหาครับดอกไม้ป่าหลุดปุ๊บเจอหมัดเลยครับโอ้ แล้วลูกนี้ครับมาตัดล่างไปอีกทีนึงครับแวววาว
เสียจังหวะไปเลยครับหน้าขมำปลายยก4ได้ไหมสายหลุดอีกแล้วเนี่ยแหละครับมาปอหลุดแล้วก็โดนนะครับหมดยก4
ตะบงกฎครับโอ้นี่ครับตามกันต่อยกสุดท้ายยกสุดท้ายมาตอนนี้นี่ ภาคแรกฝ่ายแดงเบียดชนะมาแต่ภาคนี้สถานการณ์มันไม่แน่แล้วครับคุณเอก
โอ้ยกที่แล้วครับแม่กระดึงหลบแข้งแล้วมีหมัดสวนนะครับแวววาว ยกนี้พยายามบูพยายามเดินถึงตัวไล่ต่อยโอ้นี่ครับศอกสะบัดเอาเลยครับก้าวเข้ามาเสียบครับต่อยซ้ายหมัดขวาครับ หมัดคมๆดอกไม้ป่าเจอแข้งมาเตะซ้ายคืน
ของหนักต้องมาแล้วครับจากดอกไม้ป่าสันติอุบลครับไปแลกแข้งอย่างเดียวนี่แม่โอกาสกินแวววาวยากกำปั้นกับศอกกำปั้นกับศอกครับโดนไม่โดนครับ
แม่ตื่นเต้นหวาดเสียวครับ แม่ ไม่รู้ว่ายกนี้นี่อาจจะนะครับอาจจะมีคนโดนอาวุธลับของใครหรือเปล่าครับ มานี่ครับโอ้โหดอกไม้ป่าเควียงศอกมาหวาดเสียวแต่ว่าดึงหลบได้ในนี่ครับมาเคี่ยวเลยเก๋าเลยมาแวววาวโอ้ดูครับระบบป้องกันตัวระดับอาจารย์มวย ดูดอกไม้โอ้โอ้โอ้การคอ มาจะดูครับอ้าวต้องเดินเร็วขึ้นไปอีกเดินเร็วขึ้นไปอีกดอกไม้ป่านี่ครับ ขยับขยับซ้ายซ้ายมากำปั้นกำปั้นแต่ว่าดูโอ้โห มาโดนตัวแกย่างยิงเลย
โอ้โหสายตาแกครับ ไม่ยอมให้โดนเลยครับ ยังบีบหัวใจนะครับเสียงเชียร์ยังมีครับดอกไม้ป่าเดินเข้าไปครับ 50,000 บาทอัดฉีดครึ่งแสนมาซ้ายแทงซ้ายเข้าไป มาพร้อมเสียงเฮเลยพยายามขึ้นเหมือนกันครับตัดล่างแล้วเสียบครับแวววาวสับดอกนี้ไม่โดนครับดอกไม้ป่า
ใจแกสู้อยู่แล้วครับดอกไม้ป่า บุกเข้าไปครับหมัดกระศอกแม่แต่ว่าแวววาวแกก็จุกจิกกวนใจใช้พื้นที่เวทีนี่คุ้มเลยครับเดี๋ยวไปมุมนักข่าวเดี๋ยวไปมุมระฆังครับวนไป ดอกไม้ป่าอย่าช้าครับอย่าช้าครับแม่ต้องออกครับ ว่าถ้าไปเดินไล่แบบนี้ไปเดินตามแบบนี้นี่แม่ มันเข้าทางนะครับ
มาอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อดอกไม้ป่ามาแฟนๆรอเชียร์อยู่ครับมาอีกเกือบ1 นาทีกำปั้นซ้ายไปโอ้ยลื่นลื่นลื่นไม่มีอะไรลื่นครับมาแฟนๆคลางหือโอ้ยมาอย่าติดเชือกอย่าติดเชือกครับแวววาวมาติดเชือกปุ๊บนี่ครับมาเริ่มทำได้ด้วยครับดอกไม้ป่าเอาติดเข้าไปติดเข้าไป แต่ดูมายังระบบป้องกันตัวยังดีอยู่คุณเอก
โอ้ยเอาละครับ จุกจิกครับป้องกันตัว พยายามโยกหลบอยู่ตลอดนะครับแวววาวส่วนดอกไม้ป่าเองก็ทำได้ดีครับหมัดครับ หน้ากับลำตัวครับตรงไหนก่อนดีครับตรงไหนก่อนดีแทงซ้ายเข้าไป อ้าวต่อเนื่องหน่อยเอาอีกหรือเปล่าครับหันมองแล้วยังไงครับ
เอาละครับแบบนี้อยู่ที่กรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วครับ โอ้โหสุดมันเลยครับดอกไม้ป่าสันติอุบลกับแวววาว ว.กลิ่นปทุมภาคที่2ครับ แบบนี้ลุ้นระทึกเลยครับกรรมการ3ท่านให้คะแนนมี ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลนรินทร์พองหิรันและก็ชัยยุทธขำนเรศครับ เอาละครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
โอ้โห ไม่รู้ว่าสองภาคพอหรือเปล่าครับ มันแบบนี้ครับคู่เอกของเราดอกไม้ป่ากับแวววาว นี่ครับหาอดใจรอนิดเดียวครับ อาจารย์ไพฑูรย์เดินมาที่ใบสุดท้าย มานี่ครับเป็นแวววาว ว.กลิ่นปทุมครับวันนี้ มาเฉือนชนะแบบสุดมันเลยครับผู้ชนะคู่เอกของเรา